แล้ว เออกินข้าวเหนียวแซ่บๆอีกแล้ววันนี้คุณ น้องก้าวข้าวเหนียวมาให้แซ่บๆอีกแล้ว โอ้อยากเอากับมืออยากเอากับมืออยากไม่อยากโอ้เขาอยากให้ใส่มือโอ้ อยากให้น้องก้าวป้อนโอ้ย <laughs> อยากให้น้องชายป้อนโอ้ยไม่ยอมกินเองค่ะแม่แม่โอ้ย สุดยอดมากนาง สุดยอดมากนาง อยากให้น้องป้อนโอ้ยคนสวยอยากให้น้องป้อนโอ้ ที่เอาวางไว้ไม่กินนะคะแม่แม่ยังไม่กินนะคะอยากให้น้องป้อนโอ้ยดู สุดยอดมาก รักน้องก้าวมากอยากให้น้องป้อน โอ้ สุดยอดเลย คนสวยอยากให้น้องป้อน เอ้ย ไม่ยอมกินเองนะคะแม่แม่โอ้ยวางไว้ไม่ยอมกินเลยเอ้ย <laughs> เออ อี คนอะไรฉลาดแท้เออ